เปิดไฟห้องน้ำตลอดดีไหมไม่ดีครับเปลืองครับเปลือง <laughs> ใช้งานตามปกติครับ คือใช้เมื่อไหร่ก็เขาเรียกว่าเปิดใช้งานแค่นั้นเอง เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญคือห้องน้ำเนี่ยคือเรื่องของความชื้นกับความสะอาดแค่นั้นเองครับ บางท่านเนี่ยกังวลใจว่าเอ๊ะ บางครั้งเนี่ยเขาไม่แนะนำให้มีห้องน้ำอยู่ภายในห้องนอนเลย นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นส่งผลเสียเรื่องของสุขภาพ เวลาที่เราเปิดปิดประตูห้องน้ำครับหรือแม้แต่การฟลัดตัวชักโครกเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของอากาศ ที่ไหลเวียนจากห้องน้ำเนี่ยเข้ามาภายในบ้านของเรา ภายในไปที่ห้องนอน ดังนั้นเนี่ยถ้าเลี่ยงได้เลยเนี่ยก็คือควรจะแยกพื้นที่โซนห้องน้ำเนี่ยออกไปให้ไกลสักนิดนึงเพราะฉะนั้นเรื่องของไฟเนี่ยคือเปิดเมื่อใช้ก็ไม่ใช้แล้วก็ปิด เพียงว่าสิ่งที่น่าสนใจคือว่าเรื่องของตัวดูดความชื้นเนี่ยตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเปิดไว้แล้วมันเหมือนกับดีเลย์สักนิดนึง ให้มันดูดความชื้นออกไปหลังจากที่เราปิดไฟไปแล้วเนี่ยอันนี้สามารถทำได้ แต่สำหรับบางบ้านที่เขาบอกว่าต้องเปิดไฟทิ้งไว้ ตัวดูดความชื้นถึงจะทำงานก็เปิดไว้สักนิดนึงครับให้ดูดความชื้นพอประมาณแล้วค่อยปิดไฟก็ได้ครับ